ครับผมนะฮะมาตรงนี้ก็เจออีกซุ้มอีกบูธหนึ่งฮะไม่ค่อยจะได้เจอตรงนี้เรียกว่าลาวเวียงแล้ว,ว่าไทยทรงดำนะครับผมอ่าไทยทรงดำนี่ทางาภาคเหนือของเราจะไม่มีนะนจะอยู่ทางอีสานเรียกว่าลาวเวียงเขาเอาสินค้าอะไรมาขายไงเดี๋ยวจะลองไปสอบถามใกล้ๆนะครับผมอ่าเป็นสินค้าอาหารไม่เอาไม่เอาลอง้อยเชือกอ่าถามหน่อยหน่ยมาจากไหนนี่มาจากเพชรบุรีค่ะเพชรบุรีเหรอเอาเพชรบุรีภาคกลางอ่ะ เพชรบุรีอยู่ภาคใต้ตอนบนค่ะตอนไหนนะภาคใต้ตอนบนเรียกว่าไทยทรงดำเหรอไทยทรงดำค่ะใช่ค่ะไทยดำไทยทรงดำแต่ถ้าพูดสากลต้องเรียกว่าไทยดำสากลโลกจริงๆผูสากลนั้นคิดว่าเพลงไทยดำดำพันใช่เปล่าใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เหรอออ๋ต้นฉบับเหรอใช่ค่ะนี่แอ๋อครับผมตรงนี้เรียกว่าเรียกว่าไทยทรงดำแล้วก็ต้นมาแล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็ดาวเวียงดาวเวียงนี่แล้วก็ไม่พูดภาษาลาวพูดภาษากลางเหรอเบาๆเะเอาเบาเล่า พ้าเลาวเบาเล่าเนาะสวัสดีค่ะดุกกระเฮือนมาสบายดีแล้วบ่สบายดีอ่ามาขายยังค่ะมาขายข้าวเหนียวขายข้าวเหนียวข้าหนียวแกงนรส้มแกงนรส้มอ่าเหมือนเราอยู่แกงนรส้มมเราแกงมรสุมเลอะปลาทะเลปลาทะเลปลาทอร์ปลาทะเลอ๋อแล้วที่เพชรบุรีมีทะเลด้วยเหรอมีทะเลค่ะที่ทะเลเหรอชะอ๊าเปิดเตียนค่ะอ๋อข้าวเจ้าอ๋อข้าวเจ้าสำรานค่ะอ๋อจัดจะสุดแล้วก็อ่าถามที่หนึ่ง ปัฒนท้องถิ่นมีอะไรมั่งนี่ที่มีการรำกัะฟ้อนมีการขับร้องมีการรำแคนมีการเล่นลูกช่วงวานสาวมันสาร์วะเอาเปาท้องถิ่นแล้วเปาท้องถิ่นเนาะเป่าเป็นกล้ามผืนปานไดไทยดำอ่ะไทยดำเป็นเชื้อชาติที่มีอารยธรรมค่ะมีภาษาพูดภาษาเขียนวัฒนธรรมจารีตประเพณียังคงปฏิบัติอยู่การเกิดการตาย นะคะพิธีกรรมยังทำอยู่ยังทำอยู่แต่มีบวกด้วยศาสนาพุทธอ่าต้องแล้วก็ช่วงนี้มันก็อ่ารวบรวบเรื่องงานมีผีเนาะอ่าดังที่เขาบอกว่าคนจีนไหว้เจ้าแต่คนลาวลาวคือไทยดําที่ประเทศไทยเขาเรียกอ่ะไหวผีอ๋อไหว้ผีบรรพุทธเอ๋อเหมือนกันเหมือนกันครับผมอ่าการคารพบรรทุนนี่ยังยังถือแบบอ่าถ้าสมัยท้องถิ่นดั้งเดิมนี่สมัยปู่ย่าตายายเขาอยู่อ่าเด่นเป็นฟูใช่เปล่าบ้านเดิม กินเดิมแมนดอกสิบสองจุดไทยปถ้าไทยดำตรงนี้ก็ต้องนึกถึงเพลงไทยดำดำพันต้นสบัดจริงๆเ่าะอแล้วนับ1นึ่ถึงส0ให้ฟังหน่อยเหรอสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเสิบแต่ถ้า20ิบก็คือสาวสาวยี่สิบสาวสามสิบเหรอ สามสิบว่าสามสิบเนาะสามสิบกับสามสิบเหมือนกันคร่ะแต่ตัวหนังสือนะคะถ้าสนใจนะคะเรื่องของภาษาไทยดํามีค่ะขึ้นในเว็บเขียนคําว่าภาษาไทยดำตัวหนังไทยดำมีเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัวหนังสือค่ะแล้วก็สามารถเรียนรู้เองได้ค่ะเรืนั้นแล้วก็มีไทยดําที่ก็กลัวว่าตัวหนังสือจะลบเลือนหายอ๋อตัวหนังสือไทยดำมีเนาะแล้วตรงนี้ไม่มีเอกสารมาเหรอมีมีมีเปล่าไม่มีไม่ม่มีมีบุตชอะไรเปล่าอันนี้คือเอาอาหารอย่างเดียวเหรอ หวังชนเผ่าเอามาร่วมกับชนเผ่าไม่มีเอกสารอะไรมาเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรมาเหรอไม่ได้มาบาดแผลมาไม่ได้เอามาโอ้ไม่เสียดายแต่มาขายอาหารแต่ว่าถ้าเจ้าสัปพันได้อยั่ไงได้ได้ศูนย์แปดแล้วแล้วใครใครใครฟังศูนย์หาศูนย์นึงสีเจียวด่านเหรอน้ำพริกแมนบแมป๊อปห้องเจียวด่านเหรอคือแจวเหรอแต่ว่าอื่นเจียวด่านเจียวด่านกรับอ่าใครฟังกำขับไดด้ามอีที่จังไรป๊อปกำขับพืนบ้านขับยังขับ ครับเอาหางนี่เลยขับเลยยังก็ได้เอาไม่ต้องก้องปับก้เส้าอินเนาะขาวเออใต้ดานี่ครับบนเออยังครับไอ้ยังอ่ะปืนบาดเก่าๆโบราณที่เส้าอินกินก้อนฟอนแกนกันนะอ๋อโอเคโอเคตรงนั้นตรงนั้นไปเห็นเราพุ่งเราพุ่งมาแต่งมาเฮิง ตแต่หมอเมืองนั้นยังไม่ตายนะรักพี่มาแต้มมาเฮิมคือรักพี่มาแตกตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่แต่ถึงนี่ภาษาคล้ายๆกันอยู่ค่ะก็รักพี่มาก็ก็มาจากคล้ายๆภาษาไทยนดูอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้าตัวตัวใหม่เอามารวมกับของใหม่นะคะก็บอกว่าแม่แม่กระดูกบาๆเบาๆกังสะนะแม่ดอกบัวกลางสาร จะบาลคอยค่ะหรืจะบาลคอยนี่อ่ะตอนนี้คล้ายๆเป็นภาษากลางเดี๋ยวนาะเอามารวมกันเอามา,ม,นนมารวมกันได้ค่ะมารวมกันได้อ๋อ <ừ> คล้ายๆเป็นภาษาแล้วก็ในปัจจุบันนี้พูดภาษากลางแล้วภาษาท้องถิ่นไทยดำเราอยู่ตรงๆใช้ที่หมู่บ้านใช้ที่หมู่บ้านน,นะบนกลา ภาษาท้องถิ่นนะคะแล้วก็มีการเรียนมีการเรียนการเรียนการสอนเพื่อให้มันยังคงอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอุปสรรคครับตอนนี้ก็เป็นไทยดำนะกลุ่มหนึ่งที่ได้มาต้องต้องนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งฮะที่พี่น้องไทยดำไทยทรงดำเนาะไทยทรงดำมีโอกาสได้มาพูดคุยนะมีโอกาสได้มาก็เออมีโอกาสได้นำมาเสนอแล้วก็นำมา